สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่สนามบินสุวรรณภูมิอีกแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งที่เป็นขนส่งสาธารณะ แล้วก็จะมีร้านค้าร้านอาหารราคาถูกด้วย Magic Food Court นะครับ Magic Food Court ก็จะอยู่ตรงหัวมุมเลย มุมด้านซ้ายเลยนะครับ เวลาทุกคนเดินลงมาจากชั้นสี่ก็คือเดินลงมาแล้วมาฝั่งซ้ายสุดเลยนะ ก็จะเห็นเป็น เป็นร้านเขียนว่า Airport Street Food นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าค่อนข้างโล่งมากๆ เพราะเขาเอาเก้าอี้กับโต๊ะออกนะครับ แต่ก็จะเหลือร้านเกือบครบเหมือนกันนะฮะ มีร้านข้าวแกงก็มีอยู่ ส่วนใหญ่ราคาก็ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ราคาปกติเลย มีร้านข้าวมันไก่ มีร้านส้มตำด้วยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวขาหมูจุฬา แล้วก็มีข้าวราดแกงหลายอย่างด้วยนะครับ แต่บรรยากาศเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าเงียบเหงาสุดๆเลยก๋วยเตี๋ยวก็มีให้เลือกหลายหลายร้านเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ หรือจะเป็นอาหารตามสั่งเราก็มีนะครับ ราคาปกติครับ แต่ตอนนี้คือไม่สามารถนั่งกินได้นะครับ จะต้องซื้อกลับไปอย่างเดียวเท่านั้น เราเดินต่อครับ เราเดินย้อนกลับไปทางทิศตะวันออกนะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งทิศตะวันตก จะเห็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วสาธารณะที่ปิดปิดทั้งหมดเลย โถงทางเดินฝั่งทิศตะวันตกก็จะค่อนข้างโล่งหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ไม่มีผู้โดยสารขาเข้านะ จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นเลยครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเคาน์เตอร์สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวที่ปิดชั่วคราวนะครับ เราเดินทะลุตรงไปตรงนี้จะเป็นทางผ่านช่วงตรงกลางที่มีห้องน้ำทั้งชายและหญิงที่เป็นห้องน้ำใหญ่ๆหน่อยนะครับ เราเดินทะลุตรงไปเรื่อยๆเพื่อไปฝั่งตะวันออกนะครับ อันนี้อยู่ในโซนภายในอาคารอยู่ชั้นหนึ่งครับซ้ายมือก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขวามือเป็นห้องน้ำนะครับ ขาวๆอ่ะคือปิดปรับปรุงอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นประตูสี่ครับ ตอนนี้สามารถออกได้ใช้งานได้แค่ประตูสามกับประตูแปดครับ ชั้นหนึ่ง ตรงทางเดินฝั่งทิศตะวันออกก็โล่งอย่างที่เห็นเลยนะครับ เก้าอี้ก็โล่งไปหมดเลย เราออกตรงประตูสามชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันข้างนอกอาคารชั้นหนึ่งก็เป็นจุดที่มีแท็กซี่จอดอยู่ ฝั่งนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่นั่งพักนะครับ แท็กซี่ก็คือจะมีเลนหนึ่งถึงเลนห้าสิบหก อันนี้จะเป็นแท็กซี่ วี ไอ พี ครับ ก็เงียบเหงาพอสมควร เลนหนึ่งถึงเลนห้าสิบหก เป็นพื้นที่ของแท็กซี่ จะเห็นว่าโล่งมากๆเลยครับ บริเวณนี้เป็นเคาน์เตอร์ของ อี วี Taxi นะครับ ตอนนี้คือปิดแล้วครับ เห็นว่ามีแค่สองเลนเองนะครับ ตอนนี้คือเลน สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง ที่มีแท็กซี่ standby อยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูจุดที่เป็นเคาน์เตอร์ของแท็กซี่กันครับ ตรงนี้เลยพื้นที่ของแท็กซี่เขาแบ่งหลักๆเป็นสามจุดนะครับ คือเส้นทางใกล้เส้นทางปกติ แล้วก็แท็กซี่ขนาดใหญ่นะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็ไม่มีคนมาใช้งานเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เข้าคิวสำหรับเรียกแท็กซี่ โล่งสุดๆเลยนะทุกคน เครื่องเลือกแท็กซี่ครับ เห็นว่าเป็นแถวที่โล่งมากๆเลย ตอนนี้สถานการณ์ก็คือ เนื่องจากไม่มีผู้โดยสารขาเข้าในประเทศนะครับ และผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศก็ต้องตรงไปยัง state quarantine เท่านั้น พื้นที่ตรงนี้ก็น่าจะใช้งานส่วนใหญ่เป็นเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นนะครับ ที่มาใช้บริการอยู่ เราเดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ข้างหน้าจะเป็นบริเวณประตูเจ็ดครับ ประตูเจ็ดก็ปิดอยู่นะตอนนี้ ขวามือจะเป็นจุดที่ใช้รอรถบัสนะครับ สาย เอส หนึ่ง ที่เข้าเมืองนะครับ จะไม่ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารเอ่ย วัชนะสงครามนะครับ โซนข้าวสารสนามหลวง ตอนนี้ก็คือปิด จุดนี้ไปแล้วนะครับ ปกติตรงนี้คือจะแน่นเต็มไปหมดเลยครับ แต่ตอนนี้นี่คือมี standby เหลือแค่ เพียงสองเลนเท่านั้น นอกนั้นเลนอื่นก็คือ ว่างอย่างที่เห็นเลยครับ เห็นไหมว่าโล่งเลยครับทุกคน เลนรอแท็กซี่ โล่งสุดๆครับ ซ้ายมือจะเป็นทางเข้าประตูแปดชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือเป็นจุดที่ให้เข้าได้ อ่าไกลๆเราเห็นว่าจะมีเคาน์เตอร์ของ ข้าวสารอยู่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจุดนี้เขายังเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่า บริเวณนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ standby รออยู่เลยอะ เป็นลีโมบัสนะครับ เป็นลีโมบัสไปสายข้าวสาร ตัวนี้คงไม่มีบริการ เราเดินต่อไปเรื่อยๆตรงฝั่งทิศตะวันตกนะครับ นอกอาคาร ตรงนี้คือเป็นด้านนอกของ Airport Street Food สมัยก่อนนี่คือเปิดได้แต่ตัวนี้คือปิดแล้วนะครับ ต้องเข้าผ่านประตูแปดนะครับ Magic Food Point Airport Street Food Court ติดกันเลยก็จะเป็นเมจิกมินิมาร์ทนะครับ ร้านค้าสวัสดิการสโมสรท่าอากาศยาน ก็เปิดให้บริการอยู่นะครับ สามารถมามามาซื้อของได้ ก็เดินเดินย้อนกลับไปทางเก่านิดนึง พื้นที่แท็กซี่สำหรับเลนหนึ่งถึงเลนห้าสิบหกนะครับ โล่งจริงๆทุกคน พี่ๆแท็กซี่คงกระทบไม่ใช่น้อยเหมือนกันครับ อย่างที่บอกไปนะครับ มีแค่สองเลนที่รออยู่ก็คือเลนสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบสองครับ ที่จอด standby อยู่เพียงสองเลนเท่านั้นจากห้าสิบหกเลน ถือว่าช่วงนี้เงียบเหงาสุดๆมากๆเลยครับทุกคน เราเดินต่อมาเรื่อยๆนะครับ ฝั่งทิศตะวันออก ขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อยู่ตรงสุดมุมเลย แล้วก็ร้านค้าอาหารราคาถูกอีกอันนึง Food Food World นะครับ ตอนนี้ปิดบริการไปแล้วครับ และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดของบรรยากาศชั้นหนึ่งสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ